Batman v Superman: Dawn of Justice แบทแมน ปะทะ ซูเปอร์แมน แสงอรุณแห่งยุติธรรม เป็นศึกการต่อสู้ระหว่างสองซูเปอร์ฮีโร่ที่รู้จักกันในนามแบทแมนและซูเปอร์แมน โดยมีชื่อภาษาไทยว่าแบทแมน ปะทะ ซูเปอร์แมน แสงอรุณแห่งยุติธรรม ถึงแม้แฟนๆบางส่วนถึงขั้นกังวลว่าภาพตัวอย่างที่ปล่อยออกมา จะทำให้เสียอรรถรสในการรับชม แต่ผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าทุกภาพที่ทุกคนได้เห็นเป็นเพียงส่วนน้อยของภาพยนตร์เท่านั้น แต่ยังมีเนื้อหาในหนังอีกมากที่ทุกคนยังไม่รู้และไม่ได้ปรากฏในตัวอย่าง สำหรับ Batman v Superman: Dawn of Justice นี้ ถือเป็นการปะทะกันครั้งแรกของซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง DC ซึ่งได้พระเอกหนุ่มเบน เอฟเฟล็กเข้ามารับบทแบทแมนและเฮนรี่ คาวิล มารับบทหรือหน้าที่ในบทของซูเปอร์แมนอีกครั้ง และยังเป็นการร่วมตัวกันของเหล่าฮีโร่จาก DC เพื่อต่อสู้กับมหันตภัยที่ยิ่งใหญ่กับอสุรกายดูมเดย์ที่เราเห็นในตัวอย่างทั้ง Wonder Woman รับบทโดยแกล กาดอต อควาแมน รับบทโดยเจสัน โมมัว ไซบอร์ก รับบทโดยเลฟิชเชอร์ เดอะแฟลช มนุษย์สายฟ้า รับบทโดย เอสรา มิลเลอร์ และที่ขาดไม่ได้ก็ดูจะเป็นตัวร้ายของเรื่องอย่าง เล็กซ์ ลูเทอร์ รับบทโดย เจสซี่ ไฮเซนเบิร์ก ในมาดของมหาเศรษฐี นักธุรกิจระบบเครือข่าย ช่วงที่ยังมีผมสีแดงอยู่บนหัว เรื่องย่อ สำหรับเรื่องราวการปะทะกันของแบทแมนกับซูเปอร์แมนครั้งนี้ จะคาบเกี่ยวกับซูเปอร์แมนในภาค Man of Steel โดยอ้างอิงเหตุการณ์การต่อสู้ระหว่างซูเปอร์แมนกับนายพลซอดที่สร้างความเสียหายจนเมืองเมโทรโพลิสพังพินาศ ซึ่งบังเอิญบรูซเวย์หรือแบทแมนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นได้เห็นถึงพลังอำนาจของซูเปอร์แมนที่เป็นได้ทั้งคุณและโทษ จนเมื่อเวลาผ่านไป 2 ปีซูเปอร์แมนในนามของคลาร์ก เคน ได้ทำงานเป็นนักข่าว และต้องการสืบหาตัวตนของแบทแมน ชายลึกลับที่ตั้งตนเป็นศาลเตี้ยกำจัดวายร้ายนอกกฎหมาย กระแสสังคมที่มีต่อซูเปอร์แมนผู้มีพลังเหนือมนุษย์ได้แตกออกเป็นสองฝั่ง ผู้ที่นับถือเขาเปรียบดังพระเจ้าองค์ใหม่ และผู้ที่หวาดระแวงในพลังของเขาที่มากเกินการควบคุม ความบาดหมางระหว่างแบทแมนกับซูเปอร์แมนที่ค่อยๆรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ภัยคุกคามเบื้องหลัง พวกเขาก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้มวลมนุษยชาติ ต้องตกอยู่ในอันตรายแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน และนี่จึงเป็นโอกาสที่เราได้พบการรวมตัวของเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ฝั่ง DC หลายตัวในภาพยนตร์ครั้งนี้ แม้จะยังไม่รู้ว่าบทสรุปการประทะกันครั้งนี้จะจบลงอย่างไร แต่รับรองได้ว่าการประทะกันครั้งนี้จะแตกต่างออกไปจากที่ทุกคนเคยพบมาอย่างแน่นอน เรามาดู เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยกันนะครับ อันแรก LexCorp ในบรรดาตัวอย่างหลากหลายเวอร์ชันของ Batman v Superman นั้น มีคลิปวิดีโอหนึ่งเป็นคลิปไวรัลประชาสัมพันธ์บริษัท LexCorp ซึ่งเป็นองค์กรสมมุติภายในเรื่อง โดยจะเป็นธุรกิจที่ครอบคลุมหลายประเภท ตั้งแต่วิศวกรรมการบิน วิศวกรรมชีวภาพ อุตสาหกรรมปิโตรเลียม อสังหาริมทรัพย์ การค้า เคมี ไปจนถึงอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ และระบบเครือข่ายการสื่อสาร ซึ่งทั้งหมดนั้นอยู่ในการดูแลของเล็กลูเทอร์ นักธุรกิจหนุ่มมหาเศรษฐีจอมอัจฉริยะ ผู้เป็นเจ้าของและเป็นตัวร้ายของเรื่อง ซึ่งเป็นศัตรูกับซูเปอร์แมน ส่วนแรงจูงใจของความเกลียดชัง ต้องบอกว่าสำหรับความเกลียดชังระหว่างแบทแมนและซูเปอร์แมนนั้น ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเลื่อนลอย และคงไม่สามารถพูดได้ว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูก ความต่างอุดมการณ์และทัศนคติ เยี่ยงวีรบุรุษ ที่แตกต่างกันทั้งคู่ สำหรับมุมมองของซูเปอร์แมนนั้น จะไม่ชอบการกระทำที่ดูเป็นศาลเตี้ย ใช้แต่กำลัง และใช้ความรุนแรงในการแก้ไขปัญหา ขณะที่แบทแมนเองก็เกลียดซูเปอร์แมน จากความหวาดระแวงในพลังอำนาจมหาศาล ที่สามารถจะทำลายล้างโลกได้ จนเชื่อว่าซูเปอร์แมนเป็นตัวอันตรายที่ต้องจับตา เอาเป็นว่าไม่ว่าใครจะคิดอย่างไร หรือพลังใครมากกว่ากัน พี่ทั้งสองก็มีความโหดเฉพาะตัวของตัวเองเป็นเอกลักษณ์ทั้งสอง ของทั้งสองคน ซึ่งมันมีความแตกต่างกัน ต่อมาจะเป็นเรื่องความฝันของบรูซเวย์หรือแบทแมน ถือเป็นส่วนที่ผู้กำกับสไนเดอร์เพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของเนื้อหาฉบับภาพยนตร์ สำหรับฉากฝันของบรูซเวย์หรือแบทแมนนี้ จะเป็นภาพฝันสไตล์หนังเรื่องแมดแม็กที่ให้อารมณ์นึกถึงความล่มสลายของโลกที่กำลังจะมาเยือน โดยเป็นการมองเห็นอนาคตที่ทำให้แบทแมนรู้สึกหวาดระแวงจนเกิดเป็นความเข้าใจผิดในตัวซูเปอร์แมน ที่คิดว่าจะเป็นผู้ยึดครองโลกและทำให้โลกถึงกาลอวสานนั่นเอง ส่วน Wonder Woman กำลังจะมีหนังของตัวเองในปี 2017 สำหรับตัวละคร Wonder Woman หรือ Diana Prince ที่รับบทโดย Gal กราดอต นั้นนอกจากปรากฏตัวครั้งแรกใน Batman v Superman: Dawn of Justice และจากนั้นในปี 2017 ก็กำลังจะมี เรื่อง Wonder Woman ขึ้น โดยเธอจะมีหนังแยกเดี่ยวเป็นของตัวเองเช่นกัน แม้ว่าเรื่องย่อจะเป็นความลับอยู่ แต่ก็มีข่าวลือแว่วๆมาว่าในช่วงสงครามโลกจะเป็นช่วงที่เธอเดินทางมาถึงโลกมนุษย์ และต่อมาเข้าเผชิญกับความยับยั้ง แผนชั่วร้ายของเทพเจ้าแอเรส ซึ่งมีภาพของเธอในชุดผ้าคลุม แบบนักรบโบราณปล่อยออกมาบ้างแล้วในตอนนี้ ดูมเดย์เก่งแค่ไหน อสุรกาย วันสิ้นโลก ตัวนี้คือศัตรูตัวร้ายอันดับต้นของจักรวาล DC ซึ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นโดย เบอร์ตอน นักวิทยาศาสตร์ชาวคริปตัน ผู้ที่ต้องการสร้างสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ที่มีความสามารถในการคืนชีพและพัฒนาร่างกายให้ไร้จุดอ่อน เช่น ถ้ามันตายด้วยไฟ เมื่อมันคืนชีพแล้ว ไฟก็จะทำอันตรายมันไม่ได้อีกต่อไป ในฉบับคอมิกเจ้ากระตัวการ์ตูนนี้ได้ปะทะกับเหล่ากรีนแลนเทิร์นมาก่อนที่จะเดินทางมายังโลก และซัดกับเหล่าจัสติสลีก ความแข็งแกร่งของดูมเดย์นั้นสูงมาก ขนาดที่สามารถสยบจัสติสลีกได้ ทั้งทีมจึงเป็นที่มาของชื่อดูมเดย์วันสิ้นโลก สุดท้ายซูเปอร์แมนถึงขั้นต้องแลกชีวิตเพื่อปราบมันเลยทีเดียว คราวนี้เรามาดูตัวละครกันนะครับ คลาร์ก เคน ซูเปอร์แมน รับบทโดย เฮนรี่ คาวิล บุรุษแห่งดาวคริปตัน ที่พ่อส่งมายังโลกก่อนที่ดวงดาวของตัวเองจะถูกทำลาย จะถูกพบและเลี้ยงดูโดยคู่สามีภรรยาชาวไร่ในแคนซัส จนเติบใหญ่และค่อยๆค้นพบความสามารถมหาศาลของตัวเอง ทั้งความแข็งแรง คงกระพัน สามารถบินได้ ความไวเหนือเสียง การมีดวงตาที่สามารถฉายรังสี การมีพลัง การได้ยินราหูทิพย์ การมีพลังการหายใจเปลี่ยนสภาพอากาศ และเขาก็เลือกที่จะใช้ความสามารถนั้นช่วยเหลือปกป้องผู้อื่นในเมืองเมโทรโพลิส โดยใช้มาดหนุ่มแว่นของการเป็นนักข่าว เป็นเบื้องหน้าปิดบังตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง บรูซเวย์หรือแบทแมน รับบทโดยเบน เอฟเฟล็ก แบทแมนเป็นชื่อนามแฝงของบรูซเวย์มหาเศรษฐีชาวก็อตแธม เป็นเพลย์บอย และเป็นเจ้าของธุรกิจเวนอินเตอร์ไพรส์ เขาสูญเสียพ่อแม่ไปจากเหตุอาชญากรรม จึงสาบานว่าจะใช้คราบมนุษย์ค้างคาวกำจัดอาชญากรให้สิ้นซาก แบทแมนเป็นฮีโร่ที่ไม่มีพลังพิเศษ แต่เพราะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาด และมีเงินมหาศาล ทำให้สามารถผลิตอุปกรณ์ที่สามารถต่อสู้กับผู้มีพลังพิเศษได้ ไดอาน่า พรินซ์ หรือ Wonder Woman รับบทโดย แกล กาดอต Wonder Woman เป็นสาวพรหมจรรย์ แต่เดิมนั้นเป็นหญิงสาวเผ่าอเมซอน จากดินแดนอเมซอน ปรากฏตัวอยู่ในเทพปกรณ์นำกรีก มีพลังพิเศษเหมือนซูเปอร์แมน แต่เป็นผู้หญิง ในชีวิตปกติเป็นหญิงสาวชื่อไดอาน่า พรินซ์ เรื่องราวของตัวละครนี้ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปีคริสตศักราช 1941 โดยการออกแบบตัวละครจากวิลเลียม มอลตัน มาร์สตัน โดยมีบ่วงแห่งสัจจะเป็นอาวุธประจำตัวที่สามารถทำให้ผู้ถูกรัดพูดความจริงออกมาได้ เล็กซ์ ลูเทอร์ รับบทโดย เจสซี่ ไฮเซนเบิร์ก มหาเศรษฐีหนุ่มอัจฉริยะเจ้าของกิจการหมื่นล้านอย่างบริษัทเล็กคอป ที่กิจการครอบคลุมหลากหลายสาขา ตัวละครปรากฏตัวครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1940 เป็นศัตรูตัวฉกาจที่คอยมาฆ่าซูเปอร์แมน เพื่อครอบครองโลก ในระยะแรก เจสลี่ ซีเกิลกำหนดให้เป็นตัวละครที่มีผมสีแดง ต่อมาในภายหลังได้เกิดความผิดพลาดจากนักวาด ทำให้กลายเป็นตัวละครที่มีศีรษะล้าน และด้วยความเข้าใจผิดจึงทำให้กลายเป็นศัตรูกับคลาร์ก เคนต์ หรือซูเปอร์แมน อดีตเพื่อนรักในวัยเรียน อาเธอร์ เคอร์ลีย์ อควาแมน รับบทโดย เจสัน โมมัว บุรุษผู้ครอบครองโลกใต้สมุทรในตอน The Enemy Below สามารถพูดคุยกับสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลได้ วิกเตอร์ สโตน หรือไซบอร์ก รับบทโดย เรย์ ฟิชเชอร์ วิกเตอร์ สโตน หรือไซบอร์ก เป็นมนุษย์ที่ถูกแปรสภาพในภายในให้เป็นเครื่องจักรกล ภายหลังจากเขาประสบอุบัติเหตุจนสูญเสียอวัยวะไปหลายส่วน จนเกือบไม่รอดชีวิต แต่ก็ได้ถูกเสริมด้วยจักรกลทดแทนส่วนที่ขาดหายเพื่อรักษาชีวิต อีกทั้งยังมีการติดตั้งอาวุธพิเศษและอุปกรณ์ไฮเทคเพิ่มเติมอีกด้วย ไซบอร์กปรากฏตัวครั้งแรกใน DC Comics Presents ฉบับที่ 26 ตีพิมพ์ในยุค 80 เข้าร่วมกับทีนไททัน และภายหลังเป็นสมาชิกผู้ก่อตั้ง Justice League แบร์รี่ อัลลัน The Flash รับบทโดย เอสรา มิลเลอร์ เด็กหนุ่มผู้มีความเร็วเหนือแสงได้รับพลังพิเศษจากอุบัติเหตุในวัยเด็กที่ทำให้แม่ของเขาเสียชีวิต และพ่อของเขาตกเป็นผู้ต้องหาทั้งที่บริสุทธิ์ เมื่อโตมาเขาก็ได้ทำงานอยู่ในแล็บอาชญากรรมเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้พ่อ